เราไปดูกันต่อที่ความเคลื่อนไหวของลาลีกาสเปนกันบ้างนะครับวันนี้มีการแข่งขันด้วยกันหนึ่งคู่ครับที่ผ่านมาเมื่อช่วงเช้านะครับล่าสุดเนี่ยทางด้านของสปอร์ติง กิฆอนครับเปิดบ้านเอาชนะเออิบาร์ไปสองประตูต่อศูนย์หนีพ้นจากโซนตกชั้นนะครับ ศึกฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับในวันศุกร์
Que es tremendo, casi parece un disque.
ที่ผ่านมาเนี่ยสปอร์ติ้ง กิฆอนครับทีมหนีตายเปิดรัง
No quiere
เอลโมลินอนครับรับการมาเยือน
evitar el descenso.
ของเออิบาร์เกม
Mide Álvaro dos Santos, su primer error del partido fue Luna, perdón, se lleva la pelota
นี้เจ้าถิ่น เนี่ยนะครับสปอร์ติ้ง กิฆอน ต้องการสามแต้มเพื่อความอยู่รอดจากโซนตกชั้นนะครับแล้วก็ได้มาสองประตูไป ก่อนเลยครับประตูแรกเนี่ยได้จากนาทีที่สิบสามครับของคาร์ลอส
Marca Johnny el segundo del Real Sporting. Se traga la pelota Luna.
คาร์โมนาครับ
Johnny encara al portero
เข้าสู่ครึ่งหลังในรูปเกมก็เหมือนจะ สูสีนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเป็นฝั่งเจ้าถิ่นที่ได้ประตูย้ำชัย
y por bajo supera Asier Riesgo, casi liquidando el partido.
ในนาทีที่ แปดสิบสองครับได้จากโคนี่จบเกมครับกิฆอนคว้าชัยสองเกมต่อไปครับ สองศูนย์ ครับเก็บเพิ่มเป็นสามสิบห้าแต้มจากสามสิบหกนัดขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับสิบหกหรือที่ห้าจากท้ายตารางครับโดยมีแต้มนำกรานาดาทีมอันดับสิบแปดซึ่งเป็นอันดับที่สองที่จะตกชั้นสองอยู่สองแต้มแต่ว่าแข่งขันอยู่มากกว่าอยู่หนึ่งนัดครับส่วนเออิบาร์มีสี่สิบสองคะแนนครับจากสามสิบหกนัดรั้งอันดับที่สิบสองของตารางครับต้องบอกว่าสปอร์ติ้ง กิฆอนตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ได้ปลอดภัยสักเท่าไหร่ครับถึงแม้ว่าจะเหลืออีกสองนัดในฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ครับอันดับสุดท้ายเป็นเลบานเต้มี ยี่สิบเก้า คะแนนครับอันดับสิบเก้าเป็นเกรตาเฟ่มี สามสิบสอง ครับเกรนาดามี สามสิบสาม อันดับที่ สิบแปด สิบเจ็ด กับ สิบหก เนี่ย สิบเจ็ด เป็นราโยบายากาโน่เนี่ยนะครับมี สามสิบห้า คะแนนเท่ากับสปอร์ติ้ง กิฆอนแต่ว่าแข่งน้อยกว่านั่นเองนะครับ
Johnny el segundo.